อืมทันบอกแล้ว แวบมันไม่มีทางอยู่เจนใกล้ๆนี้แน่ๆ โอเคโดนล็อก มันอยู่เจนนู้นไม่ก็เจนนู่นเลยไม่ก็ฝั่งนู่นไปเลย ฟัง Whisper ไม่ทำงานก็ไปต่อ Whisper ไม่ทำงานก็ไปต่อเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยว Whisper จะทำงานแล้วครับ กินนี่ซะ เฮ้ ว่า Whisper มันยังทำงานอยู่ อ่ะเจอ Scratch Mark อยู่ข้างใน ได้ยินเสียงแก๊ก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 อยู่ข้างบนเห็นละตัวหนึ่ง ผมจะฟอร์มทำเป็นเดินผมไม่อยากล่ามันลากมันไปขึ้นไปข้างบนผมผมเสียเวลาเยอะ อันนี้ก็ Whisper ยังอยู่ เฮ้ยเจอ Scratch Mark เจอละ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  เฮ้ ตุนนี่แน่ตีหนึ่งทีขึ้นไปทางนั้นเหรอจ๊ะ ได้เลยได้เลย สวัสดีจ้าส สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าหนึ่งทีช็อตแล้วก็นั่นเลยเกี่ยวเลยอีกนี่ไหนมานี่นะเจ๊ เอาละหาที่เกี่ยวหาที่เกี่ยว ไม่มีเลยหรือ โอ้โหไกลไกลหรือว่ามันปลดทิ้งไปหมดเลยผมว่าผมไม่ทันอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลุกมาสู้กันต่อก็ได้นะจ๊ะ หลุดแล้วมาสู้กันต่อ คือทำไมขอปลดมันไกลจังเลยอ่ะ ทัน นี่ไง ผมไปตืบอันนั้นก่อน คนแรกอย่างรวดเร็วฮะ ผมว่าบางตัวเล่นยากนะเล่นกลางไงไม่รู้แต่ก่อนไม่มี static bash นะมันเลย hard ไงแต่เดี๋ยวนี้มัน easy ไง โอ้เจอแล้ว ก่อนอื่นนะ มันก็มีแค่ตัวเดียว นู่นก็ใช่ คำตอบคือ เล่นเสียงเดิน คุณลูปได้ไม่นานหรอกเชื่อผมเถอะเชื่อผมเถอะ ไปช่วยก็ไปช่วยไปคนนั้นอะ นี่อะไรอะไร อะไรอะไรอะไรหลบอยู่ตรงไม้ไม่มีใครมาช่วยคุณหรอกเพราะเพราะผมมาตีคุณเร็วเกินไปนะครับ นั่นแหละไปช่วยกันเลยถูกต้อง สวยงามมากเดี๋ยวตัวนี้ต้องขึ้นเกี่ยวข้างบนนะ เดินวนตั้งรอบหนึ่งนะ ก็แน่ระเบิดนู่นระเบิดนี่คนนี้นี่เด่นหน่อยเด่นหน่อยให้เกียรติเขา โอเคเจนเสร็จเลยครับจริงๆควรไปไล่คนที่มันบาดเจ็บอยู่อะ แต่ว่าอย่าเลยพอเราเดินไปใช่ไหมผมว่ามันก็คงจะพอดีไม้อยู่นี่ฮึบผมเห็นคุณนะ มันคิดว่ามันเนียนมากหรือไงเนี่ย คิดโอ้ยโอ้โห ไม่หลงกลละมันอยู่ขวามือเราอะ ยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ยผมคิดว่าคุณวิ่งปื๊ดไปนู่นแล้วนะผมคิดว่าคุณวิ่งปื๊ดไปนู่นแล้วนะ เออ คิดว่ามันเนียนมากเหรอ คิดว่ามันเนียนมากเหรอฮะ คุณน่ะ จะมา stealth กับคนที่ นี่ตีระยะสั้น ตีระยะสั้นอีกทีหนึ่งย้ำ คนนั้นเข้า stage สองเข้าไปดูก่อนให้มันให้มันยืนยันการเข้า stage สองก่อน นั่นไงสวัสดี เน่เน่อะไร อะไร เดี๋ยวเห็น scratch mark เห็น scratch mark เขาไม่มีเหรอ เจ้านี่ยอมตายเลยแฮะก็ดีแฮะ ก็ดีจริงๆนะเนี่ย คนตรงนี้ล่ะ คุณน่ะล้มแถวเนี้ยผมไม่รู้คุณคลานหนีไปไหน หู หยุดก่อนถ้าจะหูอันนี้ดีกว่า ฮึบ เงียบกิ๊บ ไม่เป็นไร กลับมานายก็ได้คนนั้นปล่อยเขาไปก่อน ไปอันนู้นดีกว่า มีไม้อยู่ใกล้ๆนี่กลัวจังเลยแต่ดูนะคนจริงไม่มีกลัวครับคนจริงเดินผ่านครับนี่คนจริงไม่มีกลัวเดินผ่าน นิ่งจังเลยนะเราเนี่ยเกี่ยวไปเกี่ยวไม่เกี่ยว ป๊อกแป๊กทีนี้ก็ไปที่คนนั้นมันอยู่ อ่ามันได้รับการช่วยเหลือแล้วไม่เป็นไร แถวๆนี้แหละไม่ไกลจากนี้หรอก แถวๆนี้แหละ แถวๆนี้แหละพอ Whisper มันทำงานอยู่มันแถวๆนี้แหละ การที่คนจะหนีไปฮิวนะมันจะหนีไปฮิวสุด map ครับ เดี๋ยวฮิวไปฮิวสุด map กัน เช่นแถวๆนี้ นั่นไง สวัสดีจ้า แต่อีกคนนึงอะอยู่ไหน ผมถามว่าอีกคนนึงอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่นโอเค โอเค ผมขอโทษนะ โอเคผมขอโทษนะผมขอเล่นคุณก่อนผมไม่ให้คุณฮิวหรอก ผมไม่เอ้ยในโอ้โหมาเอ้ยมือสั้นจากไหน เผานายก่อนไหนๆก็จะตายอยู่แล้วก็ให้มันตายตายไปเนาะเอาให้มันเป็นคนๆไปอะ อะไรเนี่ยอะไร <laughs> อะไรอะไรคนนี้ stage สามนะ ไอ้สองนี่เนาะเฮ้ยคนนี้ stage แรกเพราะว่ามันไปมันไปฮิวจากการลุก อ่าไม่เป็นไรผมโอเค มันช่วยตรงนั้นกันใช่ไหม คือ gen ตอนเนี้ยเล่นเล่นเล่นเป็นด็อกเตอร์เลยนะ ผมว่าเอา perk ตึบ gen ทีไอให้เจอแล้ว <laughs> เจอแล้วโอ้โหมีการปั่น gen ด้วยเนี่ยพยายามจะหนีคุณวิ่งแปลกๆนะครับคุณวางไอ้กล่องเครื่องมืออันนั้นไว้แล้วหนีไปซะ นี่แน่ตีแบบสั้นๆเนี่ยแหละผมกลัว Dead Hard ต้องตีสั้นๆอุ้ยแย่แล้วคนนี้อันตราย ไม่มีอันตรายหรอกมา เกี่ยวครับผม ปอกไปหาคนเดิมอย่าคนนู่น อย่าคิดว่าคุณจะแอบผมได้ เพราะเวลาที่มันเจอคนนี้มันก็จะบอกว่าเฮ้ยไปช่วยกันไปช่วยเฮ้ยไปช่วยฉันหน่อยอะไรอย่างนี้ประจำครับเอาคนนั้นตายสองอะ ปล่อยตายหรืออะไรผมไม่ทราบแน่นะแต่ที่แน่ๆมีการช็อตมันมีการมองเห็น คุณคิดว่าคุณเนียนมากเลยเหรอ นี่แน่ตีเต็มๆนั่นแหละโอ้ยกรีดกรีดบอกเลยว่าจะอยู่นี่โอ้ย ไม่ต้องบอกกันขนาดนั้นก็ได้นะจ๊ะไหนจ๊ะ อยู่ไหนไม่บอกเหรอ ไม่บอก อยู่นู่นนั่นเอง <laughs> ผมบอกแล้วไอ้เจ้านี่มัน search มัน search ไอ้ search survivor เก่งมากอะ วิ่งไปทางนู้นแน่นอนนะเพราะว่าตัวรูปของเรามันมันมองไปทางนั้นไง เฮ้สวัสดีครับ recover ไว้เพื่อน recover ไว้เออนั่นแหละกรีดนั่นแหละไอ้นั่นก็กรีดนอนอยู่ยังกรีดเลยเจอแล้วจ้าสวัสดีเดี๋ยวดูนะ ไอ้ยะมีล็อกหลบแอบเนี่ยล็อกหลบแอบมี Dead Hard ไหมเข้าตู้แบบไม่มีอะไรทำนี่เนี่ยจับซะเลย <laughs> ป่ะ ก็หวังว่าคนนั้นมันจะไม่มีอะไรนะ คนนี้ยังมีเวลาอ่ารู้เลยเพราะเราช็อตระดับสามเกลี้ยงแล้วไง เดินไปมันคงไม่มี hatch โผล่ขึ้นมาให้มันหรอก ไม่มีทาง สวัสดีครับกรี๊ดหน่อยกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด กรี๊ดกรี๊ดโอ้เจอแล้ว <laughs> คุณจะหนียังไง โอ้โหแอบอยู่ตรงนี้เหรอแอบอยู่ตรงนี้เหรอทรมานซะ ร้อยเกมแรกขำๆมันๆสี่ตัวเรียบ แม้แต่คุณจะมีวิชาหลุดออกมาจากตะขอเนี่ยแหละรวดเร็วทันใจ สไตล์นี้ครับ ทุบเจนเล่น มันไม่มีเจนให้ทุบเลยอ่ะคือเขาทำไปได้แค่เจนเดียวเท่านั้น เจนนั้นก็ไม่ได้ปั่น เจนนู้น ก็ไม่ได้ปั่นอ่ะเจนนี้โอเคอย่างน้อยได้อีกหนึ่งร้อยคะแนน ไม่ใช่ไม่ใช่ตีไม่ใช่ตีพูดผิดทำทำผิด damage นี่ นำเลิกนำชัยครับ ช็อตเก๊ก clean clean รวดเร็วมากเลยโอ้โห no one escape ครับ merciless killer ครับ เอาละช็อตสี่ตัวครบเรียบร้อย ปอง ปองปอง สงสัยผมฆ่าเร็วเกินไปไม่ได้ฟาร์มแต้มกันเนาะ ไม่เป็นไร โอเคเอา quest ก่อน ผมอยากจะรู้เลยว่าผมเล่น โหดเกินไปหรือ ทำไมมันถึงง่าย อาจจะเป็นเพราะแรงก็ได้ สิบเจ็ด สิบหก สิบแปด มีเก้าอยู่คนเดียว อ่าก็อาจจะจริงหุ้ยบีดีไซส์สิบสไตร์ด้วยโอ้โห นี่คนนี้ กลัวที่สุดเลย อันนี้เป็นหนึ่งใน perk ที่เวลาแบบอุ้มใครขึ้นมา จะกลัวกลัว ฮะแต่อันอื่นคนอื่นนี่รู้สึกว่า perk จะจะแปลกๆนิดนึงเนาะเอา Dark Sense มา แล้วก็เอาไอ้นี่มา ผมจำได้ผมไล่เจ้านี่คนแรกเลยแล้วหลุดเลย ไงเอา Dark Sense มาจะ จะจะสู้ไง จะสู้ไง เจอปักเดียวตุ่มศูนย์คะแนนออกจากเกมหนีไปเลย <laughs> แล้วนี่ก็ด้วยมี Sprint Burst รู้สึกไม่ค่อยเจอใครแบบ Sprint Burst ใส่ผมนะ ไม่รู้ละ ก็ถือว่า clean clean ครับ